เอาเลยฮะทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเลนตะนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการเล่น มายคราฟเอาชีวิตรอดโหมดฮาร์ดคอร์ใน อะไรนะ EP เท่าไหร่นะครับ EP ที่ 3 ใช่ไหมอย่าง EP ก่อนที่เราเล่นไปเนี่ยก็คือเราสร้างฟาร์มวัวและก็ฟาร์มแกะและก็ฟาร์มไก่ใช่ไหมครับ EP นี้เนี่ยเราก็จะมาทำการสร้างบ้านนะครับผมซึ่งบ้านเนี่ยก็ <laughs> มันต้องสำคัญอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่เราเนี่ยยังไม่ได้สร้างเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเอาเวลาอย่างอื่นเนี่ยไปสำรวจแล้วก็มาสร้าง เจ้าฟาร์มสัตว์ขนาดย่อมของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่า EP นี้เนี่ยเราก็จะมาสร้าง เป็นบ้านของเราที่จะอยู่อาศัยกัน แล้วก็อาจจะเดินสำรวจเหมือนเดิมนะครับเพราะรู้สึกว่า map ของเราเนี่ย seed ที่เราเกิดมาเนี่ยมันยังหาได้ไม่มากพอนะครับก็คือเอาง่ายๆเนี่ยผมอยากเดินสำรวจให้มันไกลขึ้น แล้วก็แบบระยะจริงจะพูดยังไงดีครับก็คือผมอยากสำรวจให้มันทั่วๆนะครับว่ารอบหมู่บ้านเราเนี่ยหรือรอบตัวเราเนี่ยมันมีอะไรที่มันน่าแบบ น่าสำรวจบ้าง เพราะผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีอันที่มันมากกว่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยผลผลิตของเราก็ค่อนข้างที่จะฟื้นฟูและก็แบบเยอะเอาเรื่องเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเก็บมาก่อนเลยกันนะครับ โหเยอะมาก โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเก็บประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ที่เหลือเนี่ยไอ้ข้าวสาลี่เนี่ย ก็คือเดี๋ยวเอาไปผสมพันธุ์ใช่ไหมแต่ผมยังแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่า ผมผสมพันธุ์ไปค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงแล้วนะครับผม ซึ่งบ้านที่ผมคิดไว้ในหัวเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ modern และก็ผสมกับ สไตล์มั่วๆของผมแล้วกัน เพราะผมก็สร้างบ้านไม่เก่งเหมือนกันนะครับที่ผมต้องการคือไม้สีดำครับ ซึ่งมันอยู่ใน biome ป่ามืด ซึ่งก็แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยมันหาค่อนข้างยาก ผมต้องออกเดินสำรวจครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะนานเอาเรื่องเลย แต่ก็ช่างมันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ craft ไปตกปลามา แล้วก็ไปฟาร์มอาหารมานิดหน่อย ซึ่งผมก็ได้ ปลาปรุงสุกเนี่ย <laughs> แล้วก็ปลาแซลมอนมากินในระยะหนึ่งที่เราจะเดินออกเดินทางกันแล้ว ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าเกิดไปตัดไม้เนี่ยไอ้เจ้าขวานไม้ที่มันใกล้ผุพังเนี่ยมันไม่พอแน่นอนแล้วก็ใช่นะว่าผมไปฟาร์ม diamond มาด้วย แล้วก็เหล็กจำนวนหนึ่งแล้วก็บล็อกอื่นๆที่ผมค่อนข้างที่จะหามา ได้เลย <laughs> เสียงเริ่มแหบอีกแล้วอะเอาเป็นว่าช่างมัน เดี๋ยวเราต้องทำขวานที่มันแบบ นิดนึงแล้วกัน เพราะว่ามันต้องใช้ไม้เยอะเลยใช่ไหมล่ะ โอเค เอามาปัก4อัน นี่เราได้มา อุ๊ย เดี๋ยวนะ ผมข้าวผิด มันต้องทำขวาน ไม่ใช่สิ่งนี้ โอ้ my god คือผมไปทำอีเตอร์เฉยเลย ซึ่งผมไม่ต้องการมันเลยด้วยซ้ำอ่ะ ผมต้อง อะไรครับเนี่ย เสียเหล็กโดยเปล่าประโยชน์อีกแล้วอ่ะ คือผมต้อง craft เป็นขวานเว้ย แล้วผมไป craft เป็นอีเตอร์ แต่ไม่เป็นไร เรา craft ใหม่ได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ขวานมา 1 2 3 4 ได้มา4อันกับอีก1อันที่ใกล้ผุพัง ก็น่าจะเกินพอแล้วนะฮะ ก็น่าจะ เกินพอที่เราจะเล่นเอาชีวิตรอดแล้วก็ไปตัดไม้มาจำนวนหนึ่งเลยเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินหาไม้สีดำไปตรงแถวนู่น เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเดินไปทางนี้บ้างแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ไม่เจออะไรนอกจากหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากฝั่งตรงนี้มาฝั่งตรงนี้บ้าง ซึ่งก็ตรงข้ามกันเลย ผมก็ว่าน่าจะเจออะไรที่มันดีๆอยู่บ้างนิดนึง อาจจะไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวลองเดินสำรวจดูก่อนเนาะ และก็ใช่ครับผมคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้เนี่ย คนดูแบบ ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะกับช่องที่มันเพิ่งเปิดใหม่กับคนดูที่มันมาขนาดนี้เนี่ยก็ต้องรู้สึกแบบขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับถ้าเกิดไม่มีทุกคนเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะ ตื้นตันและก็หมดไฟในการทำคลิปไปแล้วเอาไว้ขอบคุณจริงๆนะครับที่แวะเวียนเข้ามาดูกันบ้างนะครับถึงจะกดผิดเข้ามาดูก็เถิดนะ ขออนุญาตทุบเตียงไปด้วยเอาไว้ก็ฝากติดตามผลงานใหม่ๆของผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปอัพคลิปลงมาแบบต่อเนื่องนะถ้าเกิดผมไม่ติดธุระอะไรแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพคลิปต่อเนื่องแน่นอนก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยก็คือกดไลค์แล้วก็แชร์บอกเพื่อนๆนะว่าไอ้ช่องนี้เนี่ย มันดีนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามแล้วก็โปรโมทกันนิดนึงด้วยนะครับโอ้ my god นี่เราเดินมาในป่าที่เป็นป่าไม้ birch แล้วเหรอเนี่ยซึ่งป่าไม้ birch ก็คือไม้ขาวนั่นแหละครับซึ่งไม้ขาวเหรอ เอาไปสักทีนึงแล้วกันผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นไม้ขาวเนี่ยก็อาจจะตัดกับสีดำได้อยู่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใช้ไม้ขาวนิดหน่อยก็ได้นะครับมืดเราด้วยอ่ะผมว่าถ้าเกิดมันปล่อยให้มืดน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาไว้ว่านอน sleep เจอกันตอนเช้านะครับโอเค Good morning ทุกคนเราเกิดเป็นเรียบร้อยแล้วก็ตัดไม้ birch มานิดหน่อยใช่ไหมไม้ birch จริงเลยครับไม้คือไม้ birch เอาสักไม้ birch 3 stack พอไหมเอ่ยไม่แน่ใจ ต้องตัดไปก่อนโอเคตัดยาวๆเลยครับจังหวะนี้ ทุกคนจะไม่เห็นอะไรมากครับนอกจากคลิปที่ผมตัดจึ๊บๆๆนะครับผม <laughs> เพราะรู้สึกว่าผมไม่อยากยื้อคลิปนานเท่าไหร่คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นก็ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้มาทำอะไรนอกจากมาสร้างบ้านเลย ก็คือตั้งใจที่จะมาสร้างบ้านเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะไปเล่นนอกรอบบ่อยเลยนะครับพอดีบางช็อตคือผมไม่อยากอัดคลิปเท่าไหร่ก็คือแบบไม่รู้จะอัดอะไรนะครับก็เลยแบบเล่นนอกรอบซะเลยซึ่งส่วนใหญ่ที่เล่นนอกรอบก็คือจะไม่ได้เล่นมากเพราะว่าผมต้องคิดเผื่อการทำคลิปด้วย ก็เลยไม่ได้เล่นบ่อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการลงเหมืองหาแร่อะไรต่างๆที่มันดูแบบจำเจก็เลยแบบผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้เช่นผมเจออะไรใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอัดให้ดูอีกรอบนึงนะครับเช่นแบบจะมาสร้างบ้านสร้างฟาร์มอะไรอย่างนี้เอาเป็นว่า EP หน้าเนี่ยทุกคนอยากให้ผมสร้างอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดให้เลยนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคเก็บมาก่อนแล้วก็สิ่งที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือผมอยากจะทำฟาร์มอ้อยด้วยเพราะว่าฟาร์มอ้อยเนี่ยคือมันจำเป็นมากๆเลยนะในเมื่อเราเนี่ยเจอไอหมู่บ้านใช่ไหมครับเราเจอหมู่บ้านแล้วซึ่งฟาร์มอ้อยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นต่อการแลกของในหมู่บ้านเลยเอ๊ะฝนตกเหรอเนี่ย บ้าแน่มอนจะเกิดหรือเปล่าใกล้ครบ3 stack แล้วเดี๋ยวเราเอาสัก3 stack แล้วกันนะครับโอเคครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราได้ไม้ birch มา 3-4 stack แล้วต่อไปก็คือไม้ดำครับซึ่งเป็นงานหยาบของเราแหละเพราะว่าเราต้องเดินหาแบบไม่รู้จะไกลแค่ไหนโอ้นี่เราเจอฟักทองกันเหรอฟักทองนี่คือจำเป็นนะบอกก่อนที่บ้านผมไม่มีฟักทองพอดีเลย ขุดกลับบ้านเลยนะขออนุญาตโดเด้อคนช่วยผมจำทางนะอันนั้นคือทางบ้านเรานะครับที่เราจะต้องเดินกลับซึ่งเราเดินตรงข้ามกับตรงนี้เราต้องเดินตรงนี้ครับใช่ป่าวะ <laughs> ใช่เลยใช่ไหมใช่ใช่มันคือใช่อันนี้เรามาทางนี้เราต้องเดินทางนี้ ไปครับผม let's go โอ้ข้างหน้ามีเห็ดด้วยครับ ซึ่งไม่ไหวแล้วขัดใจขออีกต้นหนึ่งแล้วกัน โอ้เดี๋ยวนะครับทุกคนนี่ใช่ไหมนี่คือไม้ birch ไม้ดำไม้ขาวไม้อะไรไม้อะไรสักอย่างนั่นเลยครับเอาเป็นว่าเราเจอมาแล้วถึงจะไม่ใช่ดำสนิทก็เถอะนะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ดำอยู่ใช่เปล่า ไหน มันก็ไม่ได้ดำนะ spruce เหรอ ไม้ spruce ขุดเก็บไปหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าไม้ spruce ผมจะเอา3อย่างเหมือนกับไอ้นี่แล้วกันเนาะไม้ spruce ก็ไม่ใช่ไม้ที่ผมตามหาอยู่ดีไม้ที่ผมตามหาคือไม้ดำซึ่งผมอยากได้ไม้ดำอู้ ตรงนี้คือต้นใหญ่ซึ่งที่ขุดอันนี้ไม่พอต้องขุดเล็กๆก่อนโอเคซึ่งไอ้ Data Pack ไอ้ขุดทีเดียวแตกเนี่ยก็คือมันจะใช้ได้สำหรับไม้ที่มันพอกับการขุดเท่านั้นนะครับเช่นไอเนี่ยคือมันใกล้พังเลยใช่ไหมไปขุดต้นใหญ่แบบนั้นเนี่ยคือมันขุดไม่ได้ครับต้องขุดได้แค่กับต้นเล็กๆเท่านั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดฉากหลังจากที่ผมตัดต้นไม้เสร็จเลยแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดตัดนานๆเนี่ยเดี๋ยวคนดูจะจำเจแล้วก็เบื่อไปเนาะนี่เห็นไหมครับถ้าเกิดเรามีที่ขุดที่มันมี stamina เยอะๆเนี่ยหรือไอ้ความแบบค่าที่มันขึ้นหลอดเขียวๆเนี่ยขึ้นสูงเท่าไหร่มันก็ยิ่งตัดต้นไม้ได้แบบเยอะๆเลยนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยเดินหาต้นไม้สีดำก่อนเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันหลังจากที่ผมตัดต้นไม้เสร็จเลยดีกว่านะครับทุกคนนะครับผมเจอน้องจิ้งจอกด้วยอ่ะซึ่งอยากจะจับมันกลับบ้านมากเลยแต่ทำไม่ได้ <laughs> ช่างมันแล้วกัน หาไม้ก่อนไม่เจอเลยครับคือหาไม้ดำหาไงก็ไม่เจอเจอแต่เบอร์รี่ ขุดกลับด้วย เพราะว่าเราเก็บมาแล้วชึบชึบชึบนี่ผมหาจนข้ามฝั่งเลยครับมันยังไม่เจอไม้ดำเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะตรงข้ามใช่ไม้ดำหรือเปล่า ไม่รู้ครับข้ามไปดูถ้าเกิดใช่จะถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆอะไรต้นไม้แปลกมากต้นไม้ลอยฟ้าเหรอเดี๋ยวพี่ฟิกกำหมัดแล้วเนี่ยนี่ผมว่ายน้ำมานานเลยครับยังไม่เจอทางขึ้นเลยอันนี้คือไม้อะไรครับเดี๋ยวผมต้องขอดูก่อน ไม้สปรูต นึกว่าไม้ดำไอ้ว่า โอ้เชิด <laughs> ตกใจหมดเลย ไอ้ว่าตกไปนี่คือเช่นแง่แง่แน่ๆขอบคุณพระเจ้าคุ้มครอง พระเจ้าไม่คุ้มครองผมคุ้มครองตัวเองอะตอนเนี้ย โอ้เราจะไม่ประมาท เราจะไม่ประมาทอีกเป็นรอบที่สอง โอ้สยองเลยเมื่อกี้ตกไปนี่คือจบแน่ๆครับ บอกเลยคุณเราได้แบบกิ่งไม้มาเยอะมาก ทิ้งก่อนผมรู้สึกไม่อยากเก็บไว้ในตัวนะครับ เพราะว่ามันจะหนักตัวเปล่าๆเอาเป็นว่าผมเริ่มท้อมาเลยครับผมไปหามาแล้วผมเอาไม้สปรูซเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะเอาไม้สปรูซไปเยอะกว่าพวกไม้ birch แล้วก็ไม้โอ๊กกว่ามากปกติเนาะเพราะว่าผมรู้สึกผมชอบไม้สีเข้มมากกว่าไม้สีอ่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะครับนี่ผม เจอไม้โอ๊กดำแล้วเหรอเนี่ยนี่คือต้นไม้โอ๊กดำเหรอผมตีมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าอันนี้คือไม้โอ๊กดำผมนึกว่ามันคือต้นสปรูซซะอีกแต่ก็ถือว่าดีเลยครับตอนนี้คือเรา <laughs> เจอไม้โอ๊กดำเป็นที่เรียบร้อยกับที่ขุดที่เหลืออันน้อยนิดไม่ทำไมเพิ่งมาเจอจะพอหรือเปล่าเนี่ยผมว่าไม่น่าพอครับไม้โอ๊กดำน่าจะได้น้อยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาไปตัดเอาเป็นแค่สีไม้ตัดพอแต่ได้ทีคืออู้ skeleton skeleton โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นว่าตอนนี้เราประสบความสำเร็จในด้านตามหาไม้โอ๊กดำเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่เราได้มาแล้ว ได้มา3กองกับไม้สปุตอีกมากมาย กองทัพไม้สปุต ดูตัวเองตายซะงั้นเลย เดี๋ยวเราจะขุดให้มัน <laughs> กำลังจะบอกเลยว่าขุดจนกว่าจะพัง พังง่ายเกิน เอาเป็นว่าเรารู้แหล่งเลยครับว่าไม้โอ๊กดำมันอยู่ใกล้มาก แล้วก็อยู่อันน้อยนิด ก็คือมีน้อยมากๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านไป แล้วก็ไปเริ่มวางแผนการสร้างบ้านกันดีกว่า โอเค กลับมาถึงบ้านสักทีครับ หลังจากที่เราหลงมานาน แล้วก็แสนนาน แล้วก็นานมากๆ เอาเป็นว่าตอนนี้เรากลับมาโดยสวัสดิภาพเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวต้องเรียงของก่อนนะครับว่ากล่องไหนเป็นกล่องไหน นี่ครับ กล่องนี้เราจะเอาไปเป็นไม้สร้างบ้านกัน ซึ่งเราจะเก็บไม้ทั้งหมดไปในกล่อง ปึ๊บปึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ซึ่งไม้ทั้งหมดนี้เราจะเอาไปสร้างบ้านกันครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องใช้กระจกด้วย แล้วคือตอนนี้ผมไม่มีกระจกเหลือเลยสักอัน เพราะผมไม่เคยทำ แถมทรายก็มีน้อยนิดมากๆ เดี๋ยวผมต้องไปขุดทรายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันทีหลังจากที่ผมไปขุดทรายเสร็จแล้วกัน ซึ่งทรายเนี่ยมันหาไม่ยากครับ มันหาตามพื้นนั่นแหละ พวกผมไม่ต้องการเยอะเลยด้วยซ้ำผมหานิดเดียวพอ โอเคครับ ตอนนี้คือเราก็ได้ทรายมา1ชุด ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่น่าได้ใช้เยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่ากระจกเนี่ยคือยังไงก็ต้องทำเป็นแผ่นแบนใช่ไหม แล้วแผ่นแบนเนี่ยก็คือมันได้เยอะอยู่แล้วครับ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องใช้เยอะเท่าไหร่นะไอ้กระจกเนี่ย เดี๋ยวไอ้พวกอุปกรณ์ที่เราได้มาใหม่เนี่ยก็เก็บไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาทำทีหลัง ตอนนี้เราสนใจแค่บ้านตรงหน้าที่เราจะสร้างกันก่อนครับ เตียงขอคืนสู่เหย้า แล้วแบบที่ผมจะสร้างเนี่ยผมจะทำเป็นไม้ทรงโมเดิร์น ซึ่งเราต้องใช้เป็นไม้สีดำ เดี๋ยวนะ ขวานผมพังดีกว่า เดี๋ยวผมต้องทำขวานใหม่ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องสร้างโครงบ้านก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการคือมันจะเป็นแบบไหน วางตัวแบบบ้าน เป็นตรงนี้ขึ้นมา และตรงนี้ก็คือผมจะสร้างเป็นชั้นแรกกับชั้น2 ซึ่งตรงนี้ก็วางแบบนี้หนึ่งก่อน แล้วก็ตรงนี้คือบันได แล้วก็ตรงนี้ครับ ซึ่งขึ้นมาปุ๊บจึ๊บ โอเค จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นตัวนี้ แล้วก็มาแบบนี้ครับ แบบมีส่วนแยกออกมาเป็นสีไม้ตัด แล้วก็ทำเป็นหลังคาขึ้นดูทรงโมเดิร์นนิดหน่อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ replay คลิปให้ดูหลังจากที่ตอนที่ผมสร้างแล้วกัน เพราะถ้าเกิดผมนั่งพูดต่อไปเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นการดีเท่าไหร่ ตรงนี้เดี๋ยวจะปอกเป็นไม้แบบนี้ด้วยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ replay ให้ดูด้วยกันเนาะ ผมรู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยตัดกันเท่าไหร่ครับ คือตรงนี้มันเป็นสีดำแบบละเอียดใช่ไหม ส่วนตรงนี้มันคือเป็นบันไดที่แบบสีมันไม่สม่ำเสมอ เพราะงั้นผมจะแก้จากไอ้ไม้แบบเนี้ยเป็นไม้โอ๊กสีดำปกติที่แบบแปรรูปแล้ว ที่ไม่ใช่แบบปอกเปลือกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องแก้ใหม่ ถึงมันจะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยครับ แต่ผมต้องการความสม่ำเสมอ ซึ่งนี่เราต้องเปลี่ยนเป็นไม้แบบนี้ครับ นี่ แล้วก็ต่อขึ้นมาแบบเมื่อกี้เลย มันจะดูแบบสม่ำเสมอมากขึ้น ชึบชึบชึบนี่ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่ามันดูดี <laughs> ดูได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมต้องลองดูนะชิบโอเคไหนดูสิ ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็นหลังคาแบบนี้มาประจบตรงนี้แล้วก็ ค่อยคิดอีกทีแล้วกันตรงนี้อาจจะดูไม่เท่ากันไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าตรงนี้คือผมจะทำประตูเป็นชั้นล่าง แล้วก็ ค่อยคิดแล้วกันนะครับอันนี้คือเอาหน้าบ้านก่อนเนาะโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมันก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ตัวบ้านที่ผม คิดไว้ในหัวแล้วความเป็นจริงคือ <laughs> มันทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันดูเละๆใช่ไหมครับแต่อย่าเพิ่งแบบเอะใจไปนะเพราะว่าของจริงเนี่ยมันต่อจากนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาของตกแต่งมาตกแต่งนิดนึงให้มันดูแบบไม่น่าเกลียดเกินไปแล้วกันผมรู้สึกว่าแบบนี้มันน่าเกลียดไหมครับมันก็ไม่น่าเกลียดหรอกมั้งตรงนี้มันดูเบาๆใช่ไหม คือผมตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้แหละครับเดี๋ยว ค่อยลองอีกที ลองกดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ปูเป็นไม้ขาวแล้วกันไม้ขาวคือผมจะหมด ไม้ขาวคือผมจะหมดคือผมหมดเยอะมากตอนแรกอะผมจะไม่ใช้ไม้โอ๊กแล้วนะครับแต่มันเป็นไปไม่ได้จริงๆอะรู้สึกไม้โอ๊กมันเป็นไม้ที่แบบมันสวยครับรู้สึกว่าไม้โอ๊กเป็นไม้ที่สวยแล้วผมมันต้องใช้จริงๆแต่ตรงนี้ผมขุดแล้วก็เปลี่ยนเป็น ไม้สีขาวนี่ตรงนี้ก็อาจจะใส่เป็น ประตูทางเข้าอีกอันนึงตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้าครับเดี๋ยว ผมต้องขุด ตรงนี้แล้วก็ปูเป็นไม้ที่ผมต้องการแต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ปูนะครับเดี๋ยวผมพาทัวร์คร่าวๆก่อนเลยกันซึ่งขึ้นมาข้างบนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ใช้เป็นห้องนอนได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มีหน้าระเบียงด้วยส่วนทางนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น ห้องลับอะไรสักอย่างส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องผา <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเพราะว่าผมคิดว่ากล่องเนี่ยผมจะเก็บไว้ข้างล่างนะครับนี่ผมจะเก็บไว้ห้องนี้เพราะว่ามันกว้างดีผมไม่รู้ผมสร้างมั่วๆเอาแล้วมันได้แบบไหนผมก็เอาแบบนั้นเลยครับอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปนั่งตัดพวกกิ่งไม้ใบไม้แบบนี้มาก่อน รู้สึกว่าอุปกรณ์นี่เจอแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปนั่งตัดไม้ตรงนี้แล้วก็เอามาตกแต่งนิดนึงแล้วกันนะครับผม คือผมจะสร้างสไตล์ modern ไว้แต่ผมไม่รู้ว่ามันออกมาเป็น modern หรือ <laughs> อะไรกันแน่นะครับผมทุกคนก็ อย่ามาว่ากันตรงนี้นะครับผมเพราะผมก็สร้างไม่เป็นเหมือนกันคือแบบคิดอะไรออกก็สร้างมั่วๆไปแล้วกันนะครับผมที่เราต้องใช้ไม้จำนวนเยอะเลยอันนี้ของไม้ birch เราจะใช้ของไม้โอ๊กแล้วกันนะครับผมเพราะว่ากิ่งไม้มันดูแบบ ทึบๆดีเนาะ นี่ เอาหมดต้นเลยเดี๋ยวเราลองเอากิ่งไม้พวกเนี้ยไปตกแต่งดูนะครับว่าใช้กับอะไรได้บ้างมันทำอะไรให้มันดูสวยได้บ้างนะครับไอ้ไม้ spruce อะเดี๋ยวผมบอกเลยว่าไม้ spruce ที่ผมขุดมาเนี่ยคือผมแทบไม่ได้ใช้มันเลยเว้ยทุกคนคือผมไม่ได้ใช้จริงๆนะครับนี่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวจะทำเป็นประตู ประตูรั้วแบบนี้โอเคเอามาสัก20อันก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเราจะ วางขึ้นมาแบบนี้ครับนี่ แล้วก็เอาประตูไม้วางแบบนี้อ่ะ มันจะได้ดูแบบ เป็นกระถางต้นไม้มากขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ถ้าเกิดเป็น เปลี่ยนเป็นไม้ขาวล่ะชึบมันจะได้ดูแบบไม่น่าเกลียดนะครับตรงนี้ก็ได้อยู่แต่ผมรู้สึกตรงนี้มันแปลกๆแม่งๆยังไงก็ไม่รู้ผมรู้สึกมันแป้งๆครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น ใบไม้คิดว่าไงครับไอ้นี่มันเชื่อมกันไม่ได้อีก รู้สึกต้องใช้ไม้ขาว ไม่เป็นไรครับใช้ไม้ขาวไปเนาะปอกเปลือกให้มันด้วยนี่ จะได้ดูแบบ ธรรมชาติขึ้นมาหน่อยตรงนี้มันดูเหลี่ยมๆผมต้องแก้ไขตรงนี้นิดนึงซึ่ง ให้มันเชื่อมต่อกับตรงนี้ดีไหมอะ ไม่รู้ครับคือต้องลองดูนะ ตรงนี้แผ่นกระดาน ปุ๊บ9อัน ต้องลองครับต้องลอง ผมรู้สึกว่ามันหล่อเหลาขึ้นเยอะเลยนะมันจะได้ดูแบบมีแง่งๆดีจะดูไม่โล่งเกินไปเอาถ้าเกิดเราไม่ชอบค่อยขุดออกก็ได้ตรงนี้แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเนาะบ้านเราก็ทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตกแต่งนิดหน่อยให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติขึ้นแล้วกันเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดคลิปแล้วก็ตอนบ้านเสร็จเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนบ้านเสร็จนะครับแล้วก็เอาโคมไฟมาแปะตรงนี้โอเคเพิ่มความสว่างให้มันตรงนี้คือบล็อก slab ใช่ไหมก็วางแบบนี้ไปแล้วกันนี่ที่เหลือก็คือเอากล่อง craft มาวางตรงนี้เยอะแยะแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นห้องเก็บของไปเลยข้างล่างส่วนข้างบนก็คือไปตกแต่งข้างบนกันต่อตรงนี้คือยังไม่ได้ใส่กระจกครับเดี๋ยวผมเอากระจกมาแปะตรงนี้ก็คือใส่นี่ไปก่อนชึบ โอเคแล้วก็ตรงนี้คือวางไม่ได้เพราะเป็น slab ซึ่งวางมาแบบนี้ จึ๊บโอเคแล้วก็วางแบบนี้เอาเป็นว่าตรงนี้คือบ้านของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เสร็จแล้วผมเพิ่งไปตัดเพิ่มมา ต้อง รู้สึกมันต้องใช้เยอะครับแต่ จะเริ่มจากตรงไหนดีคือผมพยายามทำให้บ้านตัวเองดูแบบธรรมชาติมากที่สุดนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าธรรมชาติจริงหรือเปล่าก็ธรรมชาติดีนะตรงนี้ ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันดูแบบ โล่งๆแปลกๆครับเดี๋ยวต้องหาอะไรมา ทำให้มันดูแบบไม่โล่งขึ้นมาหน่อย มันจะดูไม่ค่อยโล่งเกินไปครับมันก็ดูดีอีกแบบนึงนะสำหรับผมอะ แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนมาตรงนี้แล้วก็ ขึ้นมานี่ชึบ มันรู้สึกดูดีขึ้นกว่าเดิมครับเท่านี้ก็น่าจะเกินพอเลยครับบ้านของเราไหนดูภาพรวมหน่อย ชึบ ผมว่าโอเคเลยนะมันดูแบบ <laughs> ดูเป็นยุคไม้ดี ก็โอเคครับแต่อย่าไปดูด้านข้างนะเพราะด้านข้างผมไม่ได้ตกแต่งมันเลยโอ้เดี๋ยวผมไปไล่เคลียร์นอกรอบเลยกันเดี๋ยวเก็บนี่ก่อนแล้วก็เอานี่มานิดนึงนี่เดี๋ยวผมขอลองตรงนี้ก่อน ชึบตรงนี้ล่ะ มันดูสวยกว่าเยอะเลยตรงนี้ถ้าเกิดใส่มันปุ๊บมันดูแบบ มีเหลี่ยมมากขึ้นครับ เดี๋ยว แขกไม่ได้รับเชิญเอาเป็นว่าตอนนี้คือบ้านของเราเนี่ยมันสมบูรณ์แบบเลยครับมาไหนได้ดูภาพรวมสินี่ตอนเช้าเป็นแบบนี้เลยเจ๋งคือแบบสวยงามมาก ตรงนี้คือ ถ้าเกิดใส่แบบนี้ล่ะ งั้นเปิดไว้ดีกว่าเนาะ จึ๊บอ่ะโอเคไหนๆก็จะจบซีรีส์จบ ตอนนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมต้องทำอะไรให้มันเกี่ยวกับการฉลองบ้านขึ้นบ้านใหม่หน่อย เราจะเปลี่ยนเป็นยุคเพชรกันแล้วครับ เริ่มจากชุดเกราะชึบ achievement ขึ้นขอบคุณ แล้วก็ค้าเป็นถุงเท้ามาด้วย แล้วก็กางเกง ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น diamond เรียบร้อย พร้อมกับบ้านใหม่ของเราเจ๋งไหมสวยมาก นี่ไงชมเองก็เป็นไง เจ๋งสุดๆ เอาไปทุกคนครับ คลิปนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดชอบกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วผมจะได้อัปเดตมาเรื่อยๆเลยนะ เอาเป็นว่าเจอกันใน EP ที่ 4 นะครับผม EP ที่ 3 เนี่ยก็ <laughs> รู้สึกภูมิใจและเจอกันใน part หน้านะครับผม ชู.